สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้งโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ดูตำหนิแก้แท้ดูตรงไหนราคาค่าตลาดนะครับ แล้วก็ยินดีรับเช่าพระ ผมได้ทิ้งไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครจะส่งรูปก็ทางไลน์ครับ หรือว่าโทรมานะครับ วันนี้นะครับ แบ่งปันความรู้เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสือหมอบ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เหรียญเสือหมอบเนี่ยมีเนื้อทองแดง ทองแดงกระไหลเงินกระไหลทองนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ก็จะมีแยกบล็อก มีสังกติแลบไม่แลบนะครับ วันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ สังกติแลบตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีเนื้อเกินตรงนี้ ก็เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง เสือหมอบครับ เสือตรงนี้ยังต้องหมอบหลวงพ่อนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูเก๊แท้กันก่อน เหรียญนี้นะครับจำหน้าหลวงพ่อแม่นๆ เก๊เนี่ยที่ผมเจอเก๊ไม่ดีนะครับ เก๊ไม่ดี เหรียญตึงๆ ไม่บวมนะครับ เป็นลมน้ำตาลใช่ไหม พื้นเหรียญมีเสี้ยนเล็กน้อยนะครับ ดูรูเจาะ รูเจาะค่อนข้างจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับมีกระแสปั๊มเล็กน้อยครับ สังกติแลบตรงนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังเหรียญครับ เจาะด้านหน้ามาด้านหลังมีเนื้อเกินนะครับ เหรียญเป็นแอ่งนะครับ มีเนื้อปิ้นเล็กน้อยตามขอบเหรียญ กระแสปั๊ม เห็นไหมครับว่าวิ่งกระจายออกเลย วิ่งกระจายออกบางๆครับ ดูไม่ยากสำหรับเหรียญนี้นะครับ ไม่ยากเลยดูง่ายมากครับ แล้วพลิกมาที่ข้างเหรียญนะครับ ดูที่ตัวตัด ก็จะเป็นตัดไม่ขาดแบบนี้นะครับ ทั้งเหรียญ พลิกด้านนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะการตัดเหรียญหลวงพ่อสุดจำตัวตัดแม่นๆนะครับจำหน้าหลวงพ่อแม่นๆ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ราคาค่านิยมตอนนี้ก็อยู่ที่หลักพันนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ ยังไม่แพงเท่าไหร่ ก็จะหลวงพ่อสุดก็จะไปแพงเนื้อพิเศษนะครับ ใครมีก็ส่งมาดูได้นะครับ เรียกว่าเหรียญเสือหมอบนะครับ ก็คลิปนี้ดูไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญนี้ ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือน แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านใดนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ